เฮ้ยเราโคตรขอบคุณเจนนี่เลยอะว่าในวันนั้นน่ะที่พวกเราอะได้ไปเจอเจนนี่มันทำให้พวกเราอะได้เปลี่ยนชีวิตหมดเลย แล้วมันก็วันเนี้ยเราก็ได้มารวมตัวกันอีกที แล้วตอนแรกก่อนที่จะชนจอก็คือร้องเพลงขอบคุณอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยอยากให้เจนนี่ได้มาร่วมฟังกันจังเลย ก็เลยเกิดเหตุการณ์พี่เชนชนจอเจนนี่วันนี้นะคะ พวกเราขอบคุณมากๆที่เจนนี่ได้สร้างปรากฏการณ์การทำให้ออนไลน์มันกลับมาคึกคักอีกครั้ง
คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าช่วงนี้จะเห็นดาราหลายต่อหลายคนไปร่วมไลฟ์สดขายของนะคะที่บ้านของนักร้องดังอย่างสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะซึ่งก็เป็นมหกรรมการไลฟ์สดนะคะที่แม้ต้องบอกเลยว่าคนดูเนี่ยคือแตกแตนสุดๆนะคะรวมถึงค่ะทางด้านนี้เลยค่ะฝั่งของพี่กาละแมร์นะคะและเชนธนาแล้วก็คนอื่นๆนะคะทั้งออมสุชาภรรยาของพี่เชนเองนะคะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดด้วยกันซึ่งหลายต่อหลายคนก็ไปรวมตัวนะคะที่บ้านของเชนธนาคือมีการกินหมูกระทะกันนั่นเองและก็ได้มีการขึ้นไลฟ์สดนะคะไปหาทางด้านฝั่งของเจนนี่ที่กำลังไลฟ์สดขายของอยู่นะคะตามคลิปที่เราได้ปล่อยไปเมื่อสักครู่นี่แหละคุณผู้ชมซึ่งภายในคลิปเองนะคะพี่กาละแมร์เนี่ยก็ได้มีการพูดขอบคุณนะคะทางด้านฝั่งของเจนนี่พี่แม่ก็บอกนะคะว่าพอในวันนี้เราได้มารวมตัวกันอีกทีนะคะแล้วก็มาคุยกันว่าเอ้ยเราโคตรขอบคุณนะคะเจนนี่เลยว่าในวันนั้นนะคะที่พวกเราได้ไปเจอเจนนี่ทำให้พวกเราได้เปลี่ยนชีวิตหมดเลยแล้ววันนี้เราก็ได้มารวมตัวกันอีกทีซึ่งก็เรียกได้ว่านะคะจากประโยคดังกล่าวนี้ของพี่กาละแมร์ค่ะทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักนะคะสำหรับโมเมนต์นี้กันมากมายทั้งมีการบอกนะคะว่าคำพูดนะคะพี่เชนเนี่ยขอบคุณที่มอบชีวิตใหม่ให้พวกพี่ตื้นตันมากอบอุ่นมากๆนะคะน่ารักอบอุ่นมากๆค่ะบางก็บอกนะคะว่าเงื้อใจมันฟูมิตรภาพที่น่ารักมากนะคะบุญกุศลครั้งนี้จะปกป้องเจนนี่กับครอบครัวโอ้ยอบอุ่นจังเลยทุกคนน่ารักกับเจนนี่มากนะคะวันที่กาละแมร์น้องออมคุณเชนมาไลฟ์นะคะเป็นวันที่สนุกที่สุดอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพี่กาละแมร์นะคะรวมถึงคนอื่นๆภรรยาของพี่เชนธนานะคะได้เผยถึงสาวเจนนี่รัชนกกันค่ะ
นี่จะเล่าให้ฟัง นี่
ต้องรีบ
ฮัลโหล น้องเจนนี่
รีบเสียง
น้องบูม น้องแกน น้องยิว บอกเลยว่าทุกคนมารวมตัวกันนะจุดเนี้ย เพราะเริ่มจากที่พวกเราทั้งหมดไปเจอกันที่บ้านน้องเจนนี่ แล้วก็เราอ่ะได้แบบอยู่ในประสบการณ์อยู่ด้วยกัน ร่วมกันลุ้น ร่วมกันลุ้นเอาใจช่วยกัน แล้วพอในวันนี้เราได้มารวมตัวกันอีกที แล้วก็มาคุยกันว่าเฮ้ยเราโคตรขอบคุณเจนนี่เลยอะว่าในวันนั้นน่ะที่พวกเราอะได้ไปเจอเจนนี่มันทำให้พวกเราอะได้เปลี่ยนชีวิตหมดเลย แล้วมันก็วันนี้เราก็ได้มารวมตัวกันอีกที แล้วตอนแรกก่อนที่จะชนจอก็คือร้องเพลงขอบคุณอะไรเงี้ย แล้วก็ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยอยากให้เจนนี่ได้มาร่วมฟังกันจังเลย ก็เลยเกิดเหตุการณ์พี่เชนชนจอเจนนี่วันนี้นะคะ พวกเราขอบคุณมากๆที่เจนนี่ได้สร้างปรากฏการณ์การทำให้ออนไลน์มันกลับมาคึกคักอีกครั้ง เนี่ยทุกคนคือแบบเนี่ยอาตุ๋ยน้องท่าน้องออมเนี่ยค่ะ แล้วก็พี่เชนเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะน้องเจมส์แฟนพี่เชนก็เนี่ยมาร่วมกันแบบมานั่งคุยกันถึงบรรยากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ร้องเพลงกันกินหมูกระทะกันบ้านพี่เชนค่ะ
ถ้าไม่มีบ้านเจนนี่วันนั้นเราไม่มีการมานั่งแบบนี้แน่นอนเลยเนาะขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณน้องนะค
เออ ขอบคุณน้องเจนนี่มากๆขอบ
ขอบคุณทุก
ะ
คุณมาก
คนนะคิดถึงนะยายบูม
ขอบคุณมากๆจริง
เพราะว่าบูมใช้ทุกวัน
เออ
ไม่แล้วที่สำคัญก็คือที่อยากจะบอกกับ ที่อยากจะบอกกับน้อง ที่อยากจะบอกกับน้องเจนนี่ว่าเราต้องฮึบก็คือ เชื่อว่าน้องเจนนี่ต้องสู้กับอะไรต่างๆ มากมายเนาะคือนอกจากที่ว่าจะให้แบบเราไปขอบคุณแล้วก็อยากจะให้กำลังใจเจนนี่ด้วยนะ
อืม
ไม่ว่าจะอะไรเราความตั้งมั่นในความตั้งใจดีเชื่อว่าน้องเจนนี่จะผ่านมันไปได้แล้วพวกเราก็เป็นกำลังใจให้